มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ INSIDE YOUTUBE เนาะวันนี้จะมาแจ้งข่าวนะคะว่าอย่าทำคลิปแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะเสียเวลาแล้วก็จะโดนปิดสร้างรายได้ แล้วก็จะโดนเผลอๆนะคะ ก็จะโดนปิดช่องนะคะ อย่างเช่นคลิปที่มีความเสี่ยงคลิปของคนอื่น หรือว่าคลิปเกี่ยวกับคลิปดาราคลิปกระแสแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมันอยู่ใน ที่เราไม่ได้ทำด้วยตัวเองอะนะคะ ก็จะโดนอาจจะ โดนปิดสร้างรายได้ ถ้าเกิดว่าคลิปมันมันพุ่งมากๆนะคะ ผิดสังเกตนะคะ ก็จะโดนตรวจสอบ พอโดนตรวจสอบแล้วเออมันไม่ใช่จากจุดเริ่มต้นที่เราทำมา แล้วเรามาเปลี่ยนแนวที่พุ่งเลย ระบบมันก็จะรู้แล้วว่าเอออันเนี้ยมันมันมีพิรุธอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะโดนปิดสร้างรายได้ พอปิดสร้างรายได้ปุ๊บ การเสียเวลาของเรานะคะ สามสิบ วัน ซึ่งเราต้องรอเพื่อที่จะขอรายได้ขอเปิดสร้างรายได้ใหม่ ทีเนี้ยพอขอเปิดสร้างรายได้ใหม่ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็จะต้องโดนตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ บางช่องนะคะก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องตรวจสอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนบางช่องก็จะลบคลิปทิ้งนะคะ ลบคลิปดารงดาราคลิปกระแสอะไรอย่างเงี้ยก็ลบทิ้งนะคะ พอลบทิ้งไปแล้วกลายเป็นยังไง กลายเป็นชั่วโมงมันก็หายไปนะคะ พอชั่วโมงมันหายไปคลิปที่เราเคยลงมาประมาณ สี่ห้า เดือนอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นคลิปกระแสใช่ไหมแล้ววิวมันก็เยอะ ชั่วโมงที่ดูคนดูก็เยอะ พอเราลบทิ้งนะคะ มันก็จะหายไปนะคะ พอหายไปมันก็จะมีคลิปที่แบบ ห้า เดือนก่อนนู้นที่เราทำแล้วไม่ค่อยมียอดวิวอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะเขาก็จะนับตรงนั้นย้อนหลังไป สิบสอง เดือนนะคะ ทีนี้กลายเป็นว่าชั่วโมงเราก็มีไม่ถึงนะคะ ชั่วโมงเรามีไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงแบบนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ ทีเนี้ยพอชั่วโมงไม่ถึงเราก็ต้องมา build up ชั่วโมง ใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ถึง สี่พัน ชั่วโมง ต่อให้เรามีคนติดตามแบบ ห้าหกพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น แล้วก็ตามนะคะ แต่ถ้าชั่วโมงมันไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงเนี่ย รายได้ก็จะไม่ได้นั่นเองนะคะ คือไม่สามารถที่จะเปิดได้เพราะไม่ถึงเกณฑ์ เกณฑ์เขากำหนดว่าต้อง สี่พัน ชั่วโมง ภายในหรือว่าย้อนหลัง สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน คนติดตาม คือคนติดตามอาจจะไม่หายแต่ชั่วโมงคือหายแน่นอนนะคะ เวลาเราลบคลิปแบบที่เป็นกระแสหรือว่าคลิปอื่นๆที่เราไปเอาของคนอื่นมาอัปโหลดอันนี้นะคะ หายไปแน่นอนนะคะ ทีนี้ก็เวลามา build up มันค่อนข้างที่จะยาก ยากตรงไหนรู้ไหม เพราะว่าคนที่เขามาติดตามเรา คือเขาจะดูคลิปดารา คลิปกระแส พอเราลงคลิปทั่วไป คลิปแบบใช้ชีวิตในแบบของเรา คลิปที่เราแบบทำโดยที่มันไม่ได้อยู่ในกระแสแบบนี้นะคะ ชั่วโมงคนก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็ไม่ได้อยากดูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยากจะ เตือนไว้นะคะสำหรับใครที่แบบดูคลิปแล้วก็โอ๊ยเห็นเขามียอดวิวดีจังเลยอะไรอย่างนี้นะเขามีรายได้ด้วยมีโฆษณาด้วยนะคะ ลอง ลองเอามาทำด้วยด้วยช่องตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยขอเตือนนะคะว่าไม่ควรทำนะคะ ถ้าใครทำก็มันจะมีความเสี่ยงที่จะโดนปิดสร้างรายได้แบบนี้ได้นะคะ แล้วทุกครั้งโดนปิดสร้างรายได้คุณก็จะต้องรอในรอบเดือนต่อไปนะคะ เพื่อที่จะขอเปิดสร้างรายได้ใหม่นั่นเองนะคะ อันเนี้ยก็เป็นหนึ่ง เทคนิคนะคะที่อยากจะเอามาบอกคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่อยากทำแบบสายเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆสายเทาอ่ะมันก็มีให้ทำแต่ว่ามันมีเทคนิคเดี๋ยวค่อยมาบอกในคลิปหน้าเนาะมันแบบว่ามีเทคนิคที่สามารถทำได้แต่ต้องทำแบบไหนนั่นเองนะคะโอเควันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะเอามาแชร์สำหรับใครที่คิดว่าทำ YouTube แล้วโอ้ยอยากมีรายได้แบบพุ่งอยากแบบอยากได้รายได้แบบรวดเร็วกระทันหันแบบนี้นะคะ อยากได้แบบทันทีทันใดนะคะ อันนี้ก็ขอเตือนไว้นะคะสำหรับใครที่เพราะว่ามันจะเกิดอาการที่แบบโดนปิดไปแล้วจากคนที่เคยได้หลักประมาณหลักหลักห้าหลักแบบนี้นะคะ กลายเป็นไม่มีรายได้นะคะ พอไม่มีรายได้ สองสาม เดือนมันก็จะท้อนะคะ แล้วพอมา build up ที่จะให้เกิดรายได้ได้ สี่ หลัก หรือว่าเกิดรายได้ในการผ่านกฎ YouTube อย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ หลังจากที่โดนตรวจสอบหลายๆรอบแล้วนะคะ ก็อาจจะผ่านเกณฑ์ยากขึ้นไปอีกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ อาจจะได้แบบคอยเตือนสติสำหรับคนที่ย้อนมาดูแล้วก็อยากทำแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ทำแล้วโดนปิดช่องอะไรอย่างเงี้ยก็ลองส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ มาแชร์กันนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ